ช่องนุชา พาสนุก ไหนเราขอไลฟ์ดูซิว่าจะมีผู้คนเข้ามาไหม จะมีไหม ต้องมีสิสักคนหนึ่ง ต้องมีสิสักคนหนึ่ง มา ถ้าใครเข้ามานะครับ คอมเมนต์กันหน่อยนะครับผม ถ้าใครเข้ามาอย่าลืมคอมเมนต์กันหน่อยนะครับผม เพื่อผมจะรู้ว่า เฮ้ย สวัสดี ที วาย ซี Channel สวัสดีครับพี่นุ ว้าว ใครอ่ะ รายงานตัวหน่อย ใครอ่ะ สวัสดีครับ คุณลี คุณลีมิกา เป็นใครอ่ะ ทักทายกันหน่อยเร็ว อธิบายเพิ่มหน่อย ผมชื่อ อยู่จังหวัด มาจากช่องไหน ใครที่เข้ามานะครับ เอ่อ คอมเมนต์หน่อยครับ เพราะว่า เรา เรายังไม่เคย เรายังไม่เคยไลฟ์ใน YouTube เลย สวัสดีครับพี่ เยี่ยมทักทายกัน
อืมเหลือเชื่อเนาะต่อย
ผมพงเทพ อ้าว จริงเหรอ
อืม
ตามมาจาก TikTok เยี่ยมเลย เออ กำลังคิดอยู่ว่ามันต้องมีสักคนสิ ผม ต้องมีสักคนสิ สี่หมื่น สี่หมื่นกว่าคนเนี่ย ต้องมีสักคนสิที่เข้ามา ปกติจะเปิดแต่ TikTok เนาะ และช่องนี้ก็คือช่องของอนุภาพที่ถูกสร้างขึ้นมาเมื่อ เจ็ดแปด ปีที่แล้วนะครับ ถูกสร้างขึ้นมาเพื่อที่จะให้ความรู้แบ่งปันแบบฟรีๆให้กับทุกคน ใช่ไหม สวัสดีครับ สามคนที่กำลังอยู่เนี่ย อยากรู้จริงๆ ใครอ่ะ คนที่พงเทพอ่ะ พงเทพไม่ได้คอมเมนต์มานานแล้วนะ สบายดีไหม คุณพ่อเป็นไงคุณพ่อ จาก YouTube ครับพี่ จริงเหรอ ทำไมตอบ นานตอบแพ้ นานตอบเพราะว่า อินเทอร์เน็ตช้าใช่ไหม อินเทอร์เน็ตน่าจะช้านิดนึง ผมกำลังดูพี่ทำคลิปนอสตออยู่เลยครับ ตัวไหนตัวไหนอ่ะ ทำคลิปนอสตอคลิปไหน พูดแบบนี้ก็มีแรงในการที่จะทำ ทำหนังสือออกมาแชร์แล้วแหละ แต่ว่าช่วงนี้ไม่ค่อยมีเวลาว่างเลย เดี๋ยวตอนค่ำก็จะออกตรวจ เดี๋ยวตอนดึกจะออกตรวจ คุณพ่อย้ายตำแหน่งมาเป็นสิบเวรประจำวันแล้ว ว้าว เยี่ยม อ่า อันนี้พี่นุลอง ถ้ามีธุระก็ไม่เป็นไรนะ ถ้ามีธุระก็ไปทำธุระได้เลย แล้วก็พี่นุแค่ แค่ลองมาลองแอป แอปแดงก็เผื่อมันจะเป็นการกระตุ้นสักหน่อย แล้วก็มีวิดีโอเยอะมากที่ยังไม่ได้ตัดต่อ แล้วก็อยากจะนำเอาลงมาแชร์ให้กับทุกๆคน แต่ว่าด้วยความ ด้วยความมีหน้าที่หลายอย่าง บางทีมันมีอย่างเดียวแต่ว่างานมันเยอะไง มันก็เลย มันก็เลยเป็นแบบว่า ไม่ค่อยมีเวลา ถ้าเราแบบไม่ตั้ง ไม่ ไม่ตั้งใจทำสิ่งนั้นแบบโดยตรง กำลังเตรียมตัวสอบเลยครับ มาเจอช่องพี่ ว้าว นี่จริงเหรอ ดีใจว่ะ เตรียมตัวสอบเยี่ยมมากเลย อายุเท่าไหร่แล้ว อายุเท่าไหร่แล้ว บางทีสิ่งที่พี่แชร์ไป บางทีพี่ก็อาจจะลืมไปได้นะ เพราะว่ามันก็หลายปีมากๆ ที่ต้องมาทบทวนอีกครั้งหนึ่ง เหมือนกัน เหมือนความรู้ของพวกเราแหละ เหมือนความรู้ที่เราเรียนมาแหละ เราก็ลืมบ้าง ตอนนี้ test นะครับว่า test test ไลฟ์ของ YouTube ยี่สิบสองแล้วครับพี่ เกณฑ์ทหารแล้วเหรอ ยังสอบไม่ติดเลย ปี ปีก่อนหน้าก็พลาดว่ายน้ำเฮ้ยจริงเหรอ ไม่ไม่เป็นไร วิชาพละเราฝึกได้ สำหรับ สำหรับคนที่ที่ว่ายน้ำยังแบบว่าไม่ไม่คล่องเท่าไหร่อย่างนี้นะ ยังเกินเวลาน่ะ แนะนำว่า ยังไงดี เพราะว่าพี่ก็ไม่ได้ถนัดในการ เกณฑ์เรียบร้อยแล้วครับพี่ อ๋อ เกณฑ์ทหารเรียบร้อยแล้ว เยี่ยม แสดงว่าไม่ติด มันก็คือ เราไม่ได้ถนัดในเรื่องของการว่ายน้ำ แต่ว่าถ้าจะแนะนำก็คือแบบใส่เหมือนลูกทุ่งเลย เหมือนคิดซะว่า คือมันใช้เวลาแค่ยี่สิบกว่าวิเองอะ เท่าไหร่วินะ สามสิบวิหรือเปล่า ยี่สิบห้าเมตร สามสิบวิใช่ไหม ใช่ไหมใช่ไหม ใครจำได้บ้าง ช่วงนี้ผมเองก็ไม่ค่อยมีเวลาแล้วครับ มารับจ้าง ขึ้นน้ำแข็งหารายได้พิเศษ หาเงินเรียนครับ ว้าว เยี่ยมเลย สุดยอดเลยอ่ะพวงเทพ เป็นคนที่แข็งแรง คือแบบใส่แบบลูกทุ่งเลยแบบเราคิดซะว่าแบบเรามีโอกาสสอบรอบนี้อะคือรอบสุดท้ายนะ ก็ทำได้ พี่นุ๊กเคยเห็นคนหนึ่งรู้ไหมว่า เขาว่ายน้ำไม่ได้อะ เขาก็ยังไปสอบอ่ะ คิดดู เขาไม่ได้สละสิทธิ์นะ เขาไม่ได้สละสิทธิ์ว่าเขาว่ายน้ำไม่เป็น พอเขาไป พี่นุ๊กก็งงมากเลย เขา เขาไปได้ไง พอไปปุ๊บ พอเป่านกหวีดปี๊ด รู้ไหมเขาทำไง เขากระโดดลงไปเลย เขากระโดดลงไปในน้ำ ตุ๋ม แล้วเขาก็ยืน <chuckles> เขาก็ยืน เขา เขาว่ายน้ำไม่เป็น เขาลอยน้ำไม่เป็น โอ้ เขาก็ เขาก็แบบตกเลยตอนนั้น มันตกใจตื่นเต้นด้วยครับพี่ อยู่ก็เป่านกหวีดมา <chuckles> ใช่ มันตื่นเต้นเป็นเรื่องปกติแหละ ทุก ทุกด่านเลยมันเป็นเรื่องปกติที่แบบว่าเราตื่นเต้น รู้ไหมว่ามีเคสหนึ่งว่ายน้ำอ่ะ เพื่อนของพี่เอง มันไปว่ายน้ำสอบตำรวจนี่แหละ แล้วมันอยู่ขอบสุด รู้ไหมว่ามันมีคลื่นน้ำที่แบบว่าต่างคนเขากระโดดนะ ประมาณน่าจะแปดชุดละแปดคนหรือเปล่า เอ่อ สนามหนึ่งรอบหนึ่งในการว่าย โดดตูมเข้าไปมันเกิดอะไรขึ้น เกิดคลื่น พอเป็นคลื่นแล้วมันเป็นอะไร มันซัดเข้าฝั่ง ปรากฏว่าเพื่อนที่อยู่อ่าขอบน่ะ มันว่ายน้ำแล้วมันมันน่าจะไปใกล้ชิดกับตัวตัวขอบมั้ง แล้วแขนมันน่ะ ขึ้นมาฝั่งข้างหนึ่ง ดีที่เขาไม่ปรับตกตอนนั้น แล้วเขาก็ให้ผ่านอยู่ มันเป็นคลื่นน้ำที่แรง ผมเองขนาด ขนาดมสามยังฝึกว่ายน้ำเลยครับ ถ้ามีเวลาว่างครับ อืม ถ้าอยู่บ้านนอกนะอยู่บ้านนอกก็จะมีแบบน้ำทั่วไปอย่างนี้ ส่วนมากก็ไม่ได้ว่ายน้ำหรอก ก็จะเป็นการเล่นการลอยการอะไรเงี้ย มันก็ไม่ค่อยมีโอกาส ถ้าถามถ้าถามว่าคนจะมีโอกาสว่ายน้ำตอนไหน มันไม่ค่อยมีเวลา มันไม่ค่อยมีโอกาสเลย นอกจากวัยเด็ก วัยเด็กเขาไปเล่นน้ำน่ะ คือพี่นุอะว่ายน้ำจะเป็นจากอะไรรู้ไหม เกิดจากการไปเล่นน้ำบ่อยๆ แต่ก็เสี่ยงมากเลย เสี่ยงกับการแบบ แบบเพื่อนแกล้งอะไรเงี้ย แบบไอ้ไอ้คนที่ว่ายน้ำเป็นนั่นแหละ ทำท่าอยู่กลางแม่น้ำแล้วเราก็เป็นเพื่อนแล้วเราก็อยากไปช่วยมัน ปรากฏว่ามันดึงหัวไปดึงหัวมันขึ้นมา มันกลับดึงรีบเอาตัวขึ้นมา ทั้งๆที่เราก็ลอยน้ำไม่ไม่ถนัด ของบชนมีให้ปล่อยตัวในน้ำครับ แต่ภูธรไม่แน่ใจว่าเป็นแบบนี้ไหมครับ ภาคสามกระโดดครับ บางคนอ่ะถนัดอยู่ปล่อยตัวในน้ำ บางคนน่ะถนัดแบบพุ่ง รู้ไหมแบบไหนได้เปรียบ พี่นุคิดว่านะ เอาตามตามความรู้สึกของพี่นุนะ บางคนก็อาจจะคิดว่าการที่อยู่ในน้ำมันอาจจะได้เปรียบ บางคนก็คิดว่ากระโดดอยู่ข้างบนลงไปแล้วมันได้เปรียบ แต่พี่นุก็ยังคิดว่าการกระโดดมันได้เปรียบเพราะว่ามันมีแรงส่ง ยันในน้ำมันก็มีแรงมีแรงถ่วงหน่วงอยู่ แต่ถ้ากระโดดจากอาอากาศลงไปแล้วก็ทำตัวแหลมๆมันก็พุ่งฟุบให้มันมีแรงพุ่งส่งไปปุ๊บแล้วก็เราเราก็ขวัก คือใช้เวลาแค่หนึ่งวิกว่าๆเราได้เลยนะสองเมตรสามเมตรนะเราสามารถทำได้สองเมตรสามเมตรแล้วนะ แค่เรากระโดดลงไปยังไม่ถึงน้ำเหมือนเราก็ได้แล้วเมตรหนึ่งนะแล้วพอลงไปน้ำอีกมันก็น่าจะได้ถึงสองเมตรนะดำน้ำไปแล้วค่อยโผล่ขึ้นมาแล้วก็ควัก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 เลยว่ายน้ำนี่ปวดหัวที่สุดเลย เพราะอะไรรู้ไหม เพราะว่า เพราะว่ามันหัวส่ายไงมันไม่ใช่นักนักกีฬาว่ายน้ำที่เป็นแบบว่า ไม่ใช่นักกีฬาว่ายน้ำที่เป็นแบบว่า ก้มหน้าขวักขวักขวักหายใจก้มหน้าขวัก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 ขึ้นมาหายใจข้างๆอย่างนี้ เราไม่ถนัดอย่างนั้นไงเราบ้านนอก มันก็เลยเวียนหัว ตชดปีผมกระโดดนะครับ อืม เยี่ยม ส่วนมากเขากระโดดเอาหมดแหละ เพราะว่ามันเป็นท่าน้ำไง บางคนลื่นก็มี บางคนรู้ไหมนกหวีดยังไม่เป่าอ่ะ กระโดดลงไป กระโดดลงไปแล้วยืน แล้วนกหวีดค่อยดัง ปรากฏว่าไปให้ไปต่อได้เลย กรรมการก็ให้ไปต่อได้ ถ้า ถ้ากระโดดได้ไกลก็ระยะว่ายจะน้อยลงครับ อืม กระโดดได้ไกลระยะว่ายจะน้อยลง ทุกอย่างมีเทคนิคหมดเลย ใช่ใช่ใช่ เยี่ยมมากๆเลย สวัสดีสี่คนนะครับ ตอนนี้อีกสองคนคอมเมนต์หน่อยว่าดูจากที่ไหนครับ มา มาจากที่ไหนอ่ะ ได้ติดตามกันหรือว่ารู้จักกันไหม ทักทายกันหน่อยเร็ว เพราะว่าเรารู้จักกับพงเทพแล้วนะ พงเทพ ที วาย ที วาย ซี อ่ะ เขาเป็นลูกตำรวจ และเขาก็จะเป็นตำรวจเหมือนพ่อเขาด้วยตอนนี้ บางคนก็บอกว่าเท่ เป็นตำรวจแล้วเท่ เท่ว่าใส่ชุดแล้วมันเข้ารูปแอคอาร์ตดูสมาร์ทมาดแมน แต่ถ้ามีโอกาสได้เรียนน่ะ พี่นุอยากจะแนะนำอาชีพหนึ่งก็คืออาชีพครู อาชีพครูก็ไม่ได้เหนื่อยมากเกินไปหรอกนะ พอดี มีวันหยุดด้วยแล้วก็ค่าตอบแทนเยอะ เงินเดือนเขาแหละแป๊บนึง ค่าตอบแทนเยอะ เวลาเราทำงานเราจะ เราก็จะไม่บ่นนะ เป็นตำรวจ ส่วนมากก็มีแต่คนบ่น แต่บางคนก็อยู่มาได้ บางคนก็อยู่ไม่ได้ ผมเหลืออีกเกือบว่าได้ครับ จะถึงฝั่งและนกหวีดตัวร้ายมา เออ รู้ไหมว่าครูฝึกอ่ะ บางทีเขาก็ช่วยนะ ช่วยยังไงรู้ไหม ช่วยแบบว่าเหลืออีกนิดเดียวเขาดูเวลาเหลืออีกนิดเดียวแล้วค่อยเป่าหรือว่าเป่านกหวีดให้มันเสียงยาวขึ้นอย่างนี้น่ะ เออ แล้วทำท่าให้คนนั้นรู้สึกว่าเข้า เข้าเส้นพอดีอย่างเงี้ย แต่ทุกวันนี้มันมีนาฬิกาจับเวลาเป็นดิจิตอลน่ะ ทุกคนก็มองเห็นอยู่แล้ว แล้วก็มีกล้องด้วยอ่ะ อืม มันก็หลอกไม่ได้ หมดเวลาก็คือหมดเวลาทุกคนก็เห็น ที่ผมชอบดูคลิปอีกคลิปหนึ่งคือพี่นุทำคลิปการเลือกตำแหน่งภูธรและบชนครับ หรอ จำไม่ได้แล้วอ่ะ
ไปข้างนอกแป๊บเดียวยุงกัด
หรอ
อืมแป๊บเดียวจริงเห็นปากกาลูกไหมเห็นปากกาปากกาสีส้มเห็นไหมปะ
เก็บแล้ว
ล้างถ้วยเสร็จหรือยัง
เสร็จไปแล้ว ห่อมาใหม่ ไม่รู้ว่าเหลืออะไรบ้าง ปิดแอร์ เป็นไง คุยงาน
ไม่ไม่ได้คุยงานให้เพื่อนหรอกปรึกษาว่าคือปล่อยปล่อยยังไงให้มันมันสิไปมันก็ไปคนมันอยากไปมันก็ไปคือเก่าเนาะ
นึกว่าแกไม่อยู่หรอก ดูทรงคนละ
อยู่โซเชียล
โน่นนะ
อืม
อีกตอนไหนก็ไม่รู้ ถึงจะคิดถึง
เนาะมันจะคิดถึงตอนไหนก็ไม่รู้
นั่นแหละ โอเคขอบคุณนะ เดี๋ยวพี่นุ อ่ะ อ่านคอมเมนต์ก่อน รอบล่าสุดผมทำได้เยอะอยู่ครับพี่ ตอนนี้ภาวนาให้สอบติดพอแล้วครับ เยี่ยม เยี่ยม สุดยอด เชื่อว่าทำได้ คุณจะทำได้ เจอกัน